กลับมาอยู่กันต่อกับสนามข่าวท้องถิ่นครับช่วงนี้เลือกตั้ง หกหก อนาคตประเทศไทยนะครับยังอยู่กับบรรยากาศของการนับถอยหลังเข้าสู่วันเลือกตั้ง แล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์จะมีแง่มุมทางกฎหมายหรือว่าข้อระเบียบบังคับของกกตอะไรหรือไม่ที่ทางผู้สมัครสสทั้งทางพรรคการเมืองหรือแม้แต่เราประชาชนเนี่ยที่ต้องให้ความสำคัญในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการอำนาจผุษดีนะครับผอ.สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีท่านอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุนันทาครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่
ครับ
ท่านผู้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ะ
ครับผมผอ.ครับในช่วงสงกรานต์แบบนี้เนี่ยในมุมของผู้สมัครสสของพรรคการเมืองและของประชาชนเนี่ยมีอะไรที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมครับผอ.ครับ
เอ่อนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงนะฮะเทศกาลสำคัญอันหนึ่งก็คือเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือวันวันปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็วันครอบครัวด้วยนะครับเอ่อก็ปีนี้ของนะครับค่อนข้างหลายจังหวัดก็ค่อนข้างคึกคักนะฮะค่อนข้างพี่น้องประชาชนก็ออกมาเล่นสงกรานต์กันคึกคักนะครับสำหรับเอ่อทางท่านผู้สมัครเนี่ยนะครับท่านก็สามารถไปร่วมประเพณีได้ปกตินะครับท่านก็สามารถไปเล่นสงกรานต์หรือไปหาเสียง
ครับ ฮะ อืม
ในงานประเพณีในงานสงกรานต์นี้ได้ปกติครับ
อืม ไปหาเสียงก็ได้
ครับ
ครับครับแล้วสิ่งเอ่ออันนี้คือทำได้นะฮะแล้วอะไรที่ทำไม่ได้ล่ะฮะ
เอ่อที่ทำมาได้นะครับก็คือในในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับหรือว่าในอื่นก็เช่นกันเดียวกันนะครับก็คือการที่ให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์อื่นใดนะครับอย่างนี้นะครับจะทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในการที่ไปอวยพรนะครับหรือรับอวยพรอย่างนี้ท่านก็ให้
อืม อื ม ครับ อวยพรได้
ให้พรนี้ได้ปกติครับได้ปกติ
อืม
นะครับ
ฮะ
แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็ ก็ก็กรณีกรณีที่ที่ที่เปิดบ้านนะฮะสมมติเปิดบ้านเปิดสำนักงานให้พี่น้องประชาชนเข้าไปอวยพรเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นในบ้านอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเอ่อมันเป็นมันเป็นที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับอาจจะมี
อืม
เอ่อผู้ร้องเรียนหรือขอให้ผู้ตรวจสอบนะฮะอย่างนี้ก็อยากจะให้ให้ไปร่วมประเพณีในที่สาธารณะที่เปิดเผยนะครับครับครับ
ครับ อืม เอ่ออันนี้ใช้คำว่าไม่ควรเพราะสุ่มเสี่ยงที่จะถูกร้องเรียนใช่ไหมฮะ
อ่าสุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยงครับ
อ่า ทีนี้เมื่อเมื่อกี้บอกว่าโอเคให้ไม่ได้แล้วคือไปเดินแจกเงินแจกของอะไรเงี้ยไม่ได้แน่ สัญญาว่าจะให้ได้ไหมครับผอ.
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้แน่นอน
เดี๋ยวหลังเลือกตั้งค่อยกลับมาให้
ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับสัญญาว่าจะให้ก็ไม่ได้ครับครับ
ไม่ได้ เออ เออ ทั้งทั้งในนามของบุคคลและขององค์กรด้วยไหมฮะเช่นไปที่วัดสักแห่งหนึ่งบอกหลวงพ่อเนี่ยเจดีย์ยังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวได้สสเดี๋ยวกลับมาบูรณะให้อย่างนี้ได้ไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับก็จะเป็นการอ่าครับก็จะเป็นการให้ทรัพย์สินหรือเสนอให้ทรัพย์สินสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินแก่วัดแก่สถาบันอย่างเงี้ยนะครับกฎหมายห้ามครับระเบียบกฎหมายห้ามทำครับ
ก็ไม่ได้นะ เออ ครับ อืม ฮะฮะ
ครับเพียงว่าถ้าเกิดท่านผู้สมัครท่านไปกราบนมัสการนะครับ
ครับ
ขอเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ถือว่าเป็นประเพณีท่านไปได้อยู่ท่านไปได้ทำได้ปกติครับอย่างนี้ครับ
ฮะ ในช่องทางออนไลน์ครับตอนนี้มีการอวยพรต่างๆทั้งเป็นคลิปเป็นอินโฟกราฟิกมีการโพสต์ข้อความอันนี้ได้หมดเลยนะฮะ
เอ่ออันนี้นะครับถ้าเป็นเอ่อทั่วไปนะครับทาง
ครับ
ด้านของพี่น้องประชาชนหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็ก็ได้ครับในทั่วไปในส่วนของผู้สมัครเองนะครับเอ่อถ้าเป็นตามประเพณีนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นช่องทางสื่อสารหนึ่งนะครับในส่วนของชีวิตประจำวันเนี่ยก็ทำได้แต่เพียงแต่ว่านะครับเอ่อถ้าจะใช้เอ่อสื่อช่องไหนอะไรหรือวิธีไหนในการหาเสียงทางโซเชียลเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องมาแจ้งต่อสำนักงานกกตจังหวัดก่อนดำเนินการครับ
อืมอืม
ครับ
อืมฮะฮะ
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใน Facebook ส่วนตัวนะครับของของของท่านผู้สมัครเองหรือผู้ช่วยหาเสียงอย่างเงี้ยนะครับจะอวยพรนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนี้ก็ได้ครับถือว่าเป็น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 เรื่องของการบันทึกประจำวันปกติครับ
เพราะฉะนั้นสรุป
ประเพณีในช่วงประเพณี
สรุปอย่างนี้ได้ไหมฮะเอ่อที่กกตออกมาเตือนช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ตกลงก็เป็นเรื่องของเอ่อห้ามไปให้ห้ามสัญญาว่าจะให้ตกลงก็เป็นเรื่องนี้แหละใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับเรื่องนี้ครับเรื่องนี้ครับประเพณีปกติถ้าเป็นประเพณีเนี่ยท่านก็สามารถไป
ครับ อืม
ร่วมประเพณีได้ปกติแล้วครับไม่มีอะไรครับ
ครับ ก็เหมือนงานงานศพงานบวชที่บอกว่าก็ไปได้ก็ไม่ต้องไปให้พวงหรีดไม่ต้องใส่ซองเท่านั้นแหละ
ครับ อ่าไปได้ครับไปได้ อ่าครับครับใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ฮะเอาละครับงั้นงั้นผอฝากแล้วกันครับถึงบรรดาผู้สมัครถึงพรรคการเมืองถึงประชาชนชาวบ้านครับว่าช่วงนี้ทำไงกันได้บ้างอะไรทำไม่ได้ครับเชิญครับ
ครับในส่วนของท่านผู้สมัครนะฮะจริงๆตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีพี่น้องประชาชนได้ แจ้งหรือ เบาะแสหรือมาร้องเรียนว่าผู้สมัครท่านใดกระทำความผิดหรือทุจริตเลือกตั้งยังไม่มีนะครับช่วงนี้ยังไม่มีก็เข้าใจว่าท่านผู้สมัครทุกท่านท่านก็ลงหาเสียงนะฮะไม่ว่าจะมีรถสปอร์ตหาเสียงก็ก็ก็เป็นเรื่องปกติติดป้ายหาเสียงนะครับในส่วนของเรื่องป้ายหาเสียงที่ติดตามเส้นทางเราก็ได้กำชับไปครั้งหนึ่งแล้วครับว่าก็จะต้องให้มีความมั่นคงนะครับติดให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการจราจรหรือตามซอกซอยปากซอยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ท่านผู้สมัครท่านก็แก้ไข
ครับ ฮะ
ไป เรียบร้อยแล้วนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับก็นับจากวันนี้นะครับก็เหลือเวลาอีก
ครับ
สามสิบเอ็ดวันครับคุณชนันทาครับท่านผู้ดำเนิน
ฮะ
ค่ะ
รายการครับจนถึงวันลงคะแนน
ครับ
วันเลือกตั้งทั่วไปคือวันที่สิบสี่พฤษภานะครับก็ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนับถึงวันเลือกตั้งเนี่ยจริงๆก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเดี๋ยวประมาณวันที่ สิบแปดพฤษภานะครับก็จะประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครและประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วล่ะครับ
ครับ ฮะ
นั้นท่านก็สามารถที่จะตรวจสอบ รายชื่อว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยได้ที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านนะครับนะครับแล้วก็
ฮะ
ตรวจสอบจากแบบแจ้งเจ้าบ้านนะฮะซึ่งก็จะบอกว่าในบ้านของท่านเนี่ยมีใครมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบ้างแล้วก็ไปลงคะแนนที่ไหนนะครับอย่างนี้ท่านก็สามารถตรวจสอบได้นั่นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ เตรียมความพร้อมนะครับศึกษาข้อมูลนะครับของผู้สมัครนะครับนโยบายของผู้สมัครนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะไปลงคะแนนนะครับ
ครับ
เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบในวันที่สิบสี่หรือวันที่เจ็ดพฤษภานะครับสองวันถ้าสำหรับคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะครับก็ไปลงวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้ลงก็ไปลงในวันที่สิบสี่วันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันพันห้าร้อยหกสิบหก
ฮะ ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
อีกอีกนิดนึงครับผอครับเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยบางคนที่ลงทะเบียนไม่ทันไม่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่อยากจะลงทะเบียนอีกเนี่ยหลังจากนี้พอจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมนะครับเอ่อจริงๆก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
หรือ หรือหรือรอติดตามทางส่วนกลางดีกว่าครับ
อ่าครับเพราะว่าอย่างก็เรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าเอ่อทุกช่วงเวลาเนี่ยนะครับทุกช่วงเวลาเนี่ยจะมีระยะเวลาจำกัดว่าจะต้องทำอะไรทำอะไรนะฮะฉะนั้นถ้าขยายไปเด็กก็จะไปกระทบในไทม์ไลน์ของท่านของนายทะเบียนพรรคการเมืองเออไม่ใช่นายทะเบียนพรรคนายทะเบียนอำเภอและนายทะเบียนท้องถิ่นซึ่งท่านจะต้อง
ฮะ ครับ ฮะ อืมอืม
ตรวจสอบคุณสมบัติว่าเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรจัดทำบัญชีรายชื่อเป็นรายหน่วยนะครับแล้วก็ต้องเสนอให้กับผอให้กับกกตเขตพิจารณา
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องประกาศเพราะมันมีขั้นตอนอยู่ฮะถ้าขยายไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปกระทบในส่วนของที่ขั้นตอนอื่นๆอีก
อืม อ่ามันมีเงื่อนเวลาล็อกอยู่
พอสมควรครับ ล็อกอยู่หมดทุกทุกทุกช่วงเลยครับล็อกทุก
ครับครับ
ค่ะ
ช่วงครับ
อืมอืม
ค่ะ ท่านผอคะอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนที่ลงทะเบียนผ่านแล้วเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันที่เจ็ด แต่ว่าเปลี่ยนใจอยากที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งที่
อืม
สิบสี่ เหมือนเดิมสามารถทำได้ไหมคะ
เอ่อไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อพี่น้องประชาชนหรือท่านที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับชื่อของท่านเนี่ยจะอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะครับ
อืม
อืม
ส่วนสิทธิ์ของท่านเช่นบัตรเลือกตั้งของท่านเนี่ยก็จะถูกมาใช้โอนถูกจ่ายขึ้นมาใช้ในวันที่เจ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยกฎหมายท่านจะกลับไปใช้ในวันที่สิบสี่ไม่ได้ละครับจะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีชื่อละนะครับจะลงไม่ได้ละ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อไม่สามารถไปได้ในวันที่เจ็ดนะครับสำหรับท่านลงทะเบียนเนี่ยก็ถ้าเอ่อ ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะครับก็ต้องแจ้งเหตุนะครับแจ้งเหตุอันสมควรว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในวันที่เจ็ดได้ครับ
ฮะ
อืมค่ะ
ครับครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้ครับผอครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผอ. อำนาจผุษดีครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงสงกรานต์อยู่ เพราะฉะนั้นว่าที่ผู้สมัครสสที่หาเสียงพึงระวังด้วยนะคะ
ฮะ